15 ปี ได้ออกเดินทางไปศึกษาวิชาความรู้ เช่นเดียวกับเจ้าชายในวรรณคดีไทยอื่นๆ แต่วิชาที่พระอภัยมณีไปศึกมา มิใช่วิทยาอาคมหรือความรู้เกี่ยวกับการปกครองบ้านเมือง ก
วะ
ลับเป็นวิชาเป่าปี่ ทำให้พระบิดากริ้วมากจนขับไล่ออกจากเมือง การผจญภัยของพระอภัยมณีก็เริ่มขึ้นนับแต่นั้นมา เขากับน้องชายคือศรีสุวรรณระเหงเร่ร่อน
ไม่เป็นน้องชายเพิ่งมาค้นพบว่าตัวเองเป็นสาวนะแตกสาวเมื่อวานนี้
และพระอภัยมณีได้ถูกนางผีเสื้อสมุทรจับตัวไป อยู่ด้วยกันจนมีบุตรชายชื่อสินสมุทร วันหนึ่ง นางผีเสื้อสมุทรได้ฝันร้าย เมื่อให้พระอภัยมณีทำนาย พระอภัยมณีจึงบอกให้นางผีเสื้อสมุทรไปถือศีล
เจ้าจงไปถือศีล3 วัน
ในวันที่นางผีเสื้อสมุทรออกไปจำศีล พระอภัยมณีก็ให้สินสมุทรผลักแผ่นศิลาปิดปากถ้ำออกไป แล้วพากันไปที่หาดทรายเพื่อให้เงือกพาหนี
นางเงือกอินเดีย สองคนข้างหลังคือพ่อแม่เงือกนะคะ
เมื่อจำศีลครบ3 วัน ผีเสื้อสมุทรก็ออก ไปหาอาหารแล้วกลับมายังถ้ำ แต่ไม่พบใครจึงรู้ว่าลูกและสามีพากันหนี จึงรีบติดตามไปด้วยความโกรธ
ไปไหนกันหมดวะ พี่อภัยทำไมถึงทำกับน้องได้ น้องไม่ดีตรงไหน
น้องไม่ได้ทุกตรงแหละ นางเงือกไปรับพี่หน่อย
นะ
แม่ปล่อยพ่อไปเถอะ
เรื่องอะไรฉันต้องไป
พ่อ
ลูกพาไม้ไปหนีไปก่อน ได้ค่ะทำไว้ให้ ช่วยอะไร
พระอภัยมณีผีเสื้อสมุทรมาถึงเกาะแก้วพิสดาร ผีเสื้อสมุทรตามมาทันแต่พระโยคีช่วยไว้ได้
พี่อภัยทำไมถึงทิ้งน้องมา
เจ้าเคยฟังไหม ว่าคนที่ใช่ไม่จำเป็นต้องพยายาม
กลับไปซะอียักษ์กลับไป
เรื่องอะไรฉันต้องกลับ
ว่าแล้วฤาษีก็เสกทรายใส่นางยักษ์ผีเสื้อสมุทร นางกลัวตัวสั่นจึงหลบหนีไป เวลาผ่านไปพระอภัยมณีและนางเงือกได้ท้องคู่กัน จนกระทั่งนางเงือกตั้งท้อง ส่วนพระอภัยมณีหนีไปเมืองผลึกยังไม่กลับมา ส่วนพระอภัยมณีไปเมืองผลึกยังไม่กลับมา
โอ้ยสันดาน
โอ๊ย ใครก็ได้ช่วยข้าที ข้าปวดท้อง ข้าไม่เคยเป็นมาก่อน ข้าจะคลอดยังไง
พระฤาษีนั่งกรรมฐานอยู่ รู้ว่านางเงือกน่าจะคลอดลูก จึงเป่ามหาอาคมช่วยเสกเป่าป้องปัดกำจัดผี ทั้งเทวดาในเกาะก็เหาะลงมาช่วยดูแลจนคลอดกุมาร
ก็กุมาร
ท่านฤาษีข้าฝากดูแลของลูกลูกของลูกด้วยเถิด ข้าเป็นนางเงือกจะให้ดูแลมนุษย์คงเป็นไปไม่ได้
ได้ได้ข้าจะตั้งชื่อเจ้าหนูคนนี้ว่าไอ้แดง อ๋องั้นชื่อสุสาครละกัน
สุดสาครวัย10 เดือน สุดสาครวัย10 เดือน แต่ลักษณะเหมือนเด็กอายุ10 ขวบ ขาวอวบอ้วน ชอบออกวิ่งเล่นขี้วัวควาย แล้วลงเล่นน้ำจับปลา แล้ววันหนึ่ง สุดสาครก็พบกับสัตว์ประหลาด พูดจบสุดสาครก็เข้าไปจับม้า ม้าประหลาดก็สะบัดปลุกปล้ำกันอุตลุด จนพลบค่ำก็ยังสู้กันไม่หยุด เมื่อเห็นว่าค่ำลงแล้ว สุดสาครจึงร่ายคาถา แต่ไม่สามารถทำอะไรเจ้าม้าประหลาดนี้ได้ จึงหนีกลับมาหาฤาษี
ท่านตาหลานเจอตัวอะไรไม่รู้ ตัวประหลาดตัวเหมือนม้าหางเหมือนนาค ตัวดำดำ
ม้าตัวนี้มีฤทธิ์มาก เดี๋ยวตาจะให้ของวิเศษแก่เจ้าไปจับมัน
เมื่อได้คาถามาจากฤาษีแล้ว สุดสาครก็ท่องมนต์ปลุกเสกเชือกหวาย แล้วท่องบนคาถาจนหลับไป พอค่ำเช้าตรู่ก็หยิบเชือกอาคมออกไปจากม้าประหลาด สุดสาครกระโดดเข้าดึงหนวดม้าตัวนั้น สู้กันสักพัก
ไม่ได้
ก็เอาเชือกหวายสายสิญจน์สวมที่หัวม้า แล้วเป่าคาถา ทำให้ม้าประหลาดยอมให้ขี่แต่โดยดี
พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์
ทำให้ม้าประหลาดยอมให้ขี่แต่โดยดี สุดสาครก็ขี่ม้ามาให้พระฤาษีดู
โอ้ย แต่อาสุ
ม้าตัวนี้มีรูปร่างดูไม่ทนนะ ถ้าหลานมีตัวนี้เป็นพาหนะน่าจะพาหลานพ้นอันตรายทั้งหลาย สาขอตั้งชื่อให้ม้าตัวนี้ว่า ม้านิลมังกร
หลังจากนั้นฤาษีก็เล่าให้สุสาครฟังว่า พระบิดาของสุสาครคือพระอภัยมณี เป็นเชื้อสายกษัตริย์ที่พลัดพรากจากบ้านเมืองมา และเคยอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารแห่งนี้ ถึงเวลาแล้วที่สุสาครควรออกตามหาพระบิดาให้พบ เมื่อสุสาครฟังก็โศกเศร้ายิ่งนัก จิตใจร้อนรนอยากออกตามหาพระอภัยมณีทันที
น้องอย่าตามหาพ่อ
จากนั้นพระฤาษีก็จัดแจงแต่งชุดหนังเสือ
แม่ตายซะด้วย
ให้แก่สุสาคร พระฤาษีพาสุสาครที่แต่งชุดนักบวชไปพบนางเงือก เมื่อนางเงือกเห็นฤาษีน้อย สุสาครก็รู้สึกปลาบปลื้มใจ
สวัสดี ทำไมลูกเดินตามหาพ่อ
ลูกยังเล็กนัก อายุแค่3 ขวบ ต้องออกเดินทางไกลไปตามหาพ่อคนเดียว แม่ก็อดห่วงไม่ได้ แต่เมื่อท่านฤาษีมอบของวิเศษให้ แม่ก็ยังเป็นห่วงอยู่ดี
อะไร ไม่ได้อยู่ในโบ
ท่านฤาษี ลูกฝากดูแลแม่ด้วย
แล้วสุสาครก็ก้มกราบฤาษีและแม่เงือก ขึ้นนั่งบนหลังม้านิลมังกรแล้วควบไปที่ทิศที่ฤาษีบอก การแสดงก็จบลงแล้ว